ครับผมกลับจากโคราชนะก็ แวะเข้ามาดูปู่ไมตี้นะฮะ นะครับพอดีผมใส่หลังคา Carry Boy นะ ก็เลยเอามาให้ช่างเก็บสีหลังคานะครับผม เนี่ยฮะ ขายราคาเดิมครับ 89,000 บาทนะฮะ รถสวยๆนะฮะ พร้อมใช้นะเก็บงานเรียบร้อยนะครับยางใหม่4เส้นนะฮะ แล้วก็มีหลังคา Carry Boy เพิ่มเติมมาอีกนะฮะก็ขายราคาเดิมฮะ89,000นะฮะ สีสวยทั้งคันนะครับนี่ฮะ เหมาะสำหรับท่านที่หารถใช้งานนะฮะ รถใช้งานแบบว่าพร้อมใช้งานทางไกลอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูข้างในนี่นะครับผม ก็ 89,000 บาทนะจองไว้ได้นะครับเครื่องดีช่วงล่างดีแอร์เย็นนะฮะ รถพร้อมใช้งานทางไกลนะฮะ คันนี้ 89,000 บาทเท่านั้นครับผม เหมาะสำหรับท่านหารถที่พร้อมใช้นะแต่งสวยๆสภาพจบๆนะฮะ แต่ถ้าท่านจะหารถสีสันเดิมๆจากโรงงานนี่ไม่มีฮะไม่เหมาะสำหรับท่านนะคันนี้นะฮะ รถผมทำสีใหม่นะครับ ไม่ใช่สีเดิมบางจากโรงงานนะฮะ โอเคครับผมสนใจไงจองไว้ได้ครับสวัสดีครับ